สิ่งหนึ่งที่สสจในจังหวัดชายแดนใต้เขาพยายามรณรงค์กันอย่างหนักตอนนี้คือเรื่องของการกระตุ้นประชาชนเข้ารับวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างยะลาเองเขาตั้งเป้าว่าสิ้นเดือนนี้ค่ะต้องฉีดครอบคลุมประชากรให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบตอนนี้เนี่ยได้ตัวเลขมาแล้วอยู่ที่ร้อยละหกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์นะคะ สบคส่วนหน้าเองก็เริ่มประชุมติดตามผลดำเนินการด้านต่างๆวางแผนบูรณาการในระดับพื้นที่เชิงรุกค่ะ เขาใช้ตัวย่อเป็นโค้ดบอกว่าสปส สแรกเนี่ยสศาลาผู้นำศาสนา ปอปลาปกครองและสอเสือตัวสุดท้ายเป็นอสมนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆด้วยดังนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ทำให้เรื่องของการบูรณาการแก้ปัญหาต้องมีแนวคิดที่หลากหลายกันด้วยนะคะ ช่วงนี้พูดคุยกับนายแพทย์มูฮัมหมัดละใบจินายกสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขถึงความท้าทายในการควบคุมการระบาดในพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนใต้ คุณหมออยู่ในสายสวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพรวดี คุณจิรชาตานะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะ การแก้ไขปัญหาโควิดในพื้นที่เท่าที่คุณหมอได้สัมผัสมาประมวลให้ฟังหน่อยค่ะ มีปัญหามีอุปสรรคสำคัญอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ คุณหมอคะ
โอเคครับครับ คืออ่าจุดสำคัญถ้าเราพูดถึงเรื่องของวัคซีนเนี่ยครับอ่าปัญหาหลักจริงๆจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกับ
ค่ะ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ในเชิงพื้นที่เนี่ยถ้าเราเข้าใจบริบทของคนในสามจังหวัดเนี่ยนะครับ จะมองว่าจะจะจะดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในกลุ่มก้อนอยู่ในหมู่บ้านลึกๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นรวมถึงอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับภาษาด้วยครับ
อืม
คราวนี้พอในเรื่องเอ่อเรื่องของการสื่อสารที่ไปไม่ถึงชาวบ้านเรื่องติดขัดเรื่องภาษาบางอย่างบวกกับทุนเดิมที่มีความความเชื่อบางอย่างหรือความกลัวบางอย่างเกี่ยวกับวัคซีนที่มันเป็นตัวตั้งต้นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยครับมันเลยทำให้การปรับความเข้าใจหรือการให้ความรู้กับคนในพื้นที่ของสามจังหวัดเนี่ยครับในเรื่องการทำความเข้าใจวัคซีนเนี่ยอาจจะน้อย
ค่ะ อืม
บวกกับรูปแบบของการนำเสนอสื่อต่างๆเนี่ยครับมันเป็นสื่อที่มันยังเข้าไปไม่ถึงในระดับของชุมชนนะครับ
อืม
แล้วเครื่องมือในการที่จะให้ผู้นำชุมชนมีความรู้เรื่องนี้เนี่ยครับแล้วไปนำเสนอต่อให้กับชาวบ้านเนี่ยครับตัวสื่อเองหรือเมสเสจที่จะสื่อไปเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทที่ทำให้คนในพื้นที่เข้าใจด้วยครับ
อืมค่ะก็เลยก็เลยทำให้คนยังคงไม่เชื่อมั่นสำหรับการได้รับวัคซีนใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
ไม่ไม่เชื่อมั่นครับไม่เชื่อมั่นมีหลายประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่สื่อไอ้ข้อมูลความจริงที่เราควรจะใส่เข้าไปเนี่ยครับมันไปช้ากว่า fake news ที่ชาวบ้านได้รับ
อืม
อืม
เช่น อันตรายที่เกิดจากวัคซีนนะครับหนึ่งร้อยคนที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยเก้าสิบคน ปกติแต่มันไม่มีการนำเสนอมันจะไปมันจะนำเสนอประมาณ หนึ่งถึงสอง คนที่เสียชีวิต หนึ่งถึงสอง
อื
คนที่มี
อืม
ม
อันตรายดังนั้นด้วยความกลัวที่เป็นทุนเดิมของวัคซีนที่มันเป็นของใหม่อยู่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แนวโน้มของคนเนี่ยก็จะเสพสื่อที่มันจะที่ที่ที่มันจะทำให้มีความกลัวของวัคซีนมากขึ้นด้วยครับ
อืม
ค่ะมัน Impact มากกว่ามันมันมันเข้าถึงคนในแง่มุมของการรับรู้ได้มากกว่าข้อมูลจากภาครัฐที่ส่วนใหญ่จะเป็นแนววิชาการใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ใช่ครับอันนี้ต้องพูดกล้าพูดแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าสื่อจริงๆที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยรับรู้ข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นสื่อที่ทางกลุ่ม ยูทูบเบอร์กลุ่มมุสลิมกลุ่มคนในพื้นที่เนี่ยครับร่วมกันทำทีนี้และการที่เราจะทำเองเนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมครับจะทำคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยสามสี่นาทีก็จริงแต่ว่างบประมาณที่ใช้เนี่ยสามสี่หมื่นสองสามหมื่นกว่าจะลงไปสัมภาษณ์พื้นที่อะไรได้เนี่ยครับ
ค่ะ
ดังนั้น
อืม
กำลังคนผลิตในพื้นที่ที่จะทำสื่อให้มันเยอะเนี่ยมันไม่พอขนาดนั้นพอเราพอเราต้องการจะให้รัฐช่วยสนับสนุนให้คนพื้นที่ได้ได้ทำสื่อของตัวเองสนับสนุนให้ชุมชนได้มีโอกาสทำทำสื่อหรือพื้นที่ได้ทำสื่อหรือพื้นที่ได้ลงเอ่อได้รวมตัวจิตอาสาที่จะช่วยเข้าไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์เองเนี่ยครับถ้าเกิดทางรัฐไม่ช่วย
ค่ะ
support เรื่องนี้ครับคนที่ทำที่เป็นองค์กรจิตอาสาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี
อืม
budget มากพอที่จะทำอย่างต่อเนื่องครับ
อืมค่ะ
ค่ะคุณหมอคะ
มันเลยทำให้ข้อมูลที่ลงไปเนี่ยลงได้ไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มที่ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็คือต้องยอมรับด้วยว่าบริบทในพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างกันการรับรู้ความเข้าใจของแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันทีนี้การดึงเอาผู้นำชุมชนหรือผู้นำศาสนาเข้าไปมีบทบาทในการแก้ปัญหาเนี่ยคุณหมอมองว่าน่าจะช่วยให้สถานการณ์หรือความรู้ความเข้าใจดีขึ้นได้ไหมคะ
อันนี้แน่นอนเลยครับ ผู้นำชุมชนกับผู้นำศาสนาถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญมากในสามจังหวัดที่จะช่วยทำให้ สู้รบกับสถานการณ์โควิดและชนะ ดังนั้น
ค่ะ
การที่ทุกองค์กรหรือใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาสู้กับโควิดในภาคใต้เนี่ยมีความจำเป็นมากเลยนะครับที่จะต้องเข้าไปถึงในระดับผู้นำของชุมชน
ค่ะ อืม
เข้าไปถึงเข้าไปถึงในระดับของผู้นำศาสนาและดึงกลุ่มนี้ครับเข้ามาเป็นกลุ่มปีกหลักของการมีส่วนร่วมกับสาธารณสุขกับองค์กรอื่นของภาครัฐในการต่อสู้โควิด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ตอนนี้นะบางพื้นที่เห็นว่าเขาเริ่มใช้มาตรการที่อาจจะค่อนข้างเข้มงวดมากขึ้นนะคะในรายพื้นที่มากกว่ามาตรการกลางๆที่สบคประกาศลงไป เช่นบางชุมชนเนี่ยไม่ให้ร้านจำหน่ายสินค้าให้กับคนที่ไม่ได้รับวัคซีน เพราะว่า ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นถือว่าฝ่ามติชุมชนเลยต้องปิดร้านไปนะคะ บางมัสยิดบางแห่งก็มีมาตรการเข้มงวดเหมือนกัน
ครับ
มันช่วยในแง่มุมของการเพิ่มอัตราการฉีดวัคซีนในพื้นที่ได้บ้างไหมคะ
มันช่วยทำให้ประชาชนต่อต้านได้ครับ
อืม
อืม
แรงเกินไปก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านใช่ไหมคะ
กระแสต่อต้านทำไมถึงพูดอย่างนี้ผมว่าอาจจะต้องแยกเป็นประเด็นนะครับอันที่หนึ่งถ้าเราจะแยกมัสยิดก่อนนะครับมัสยิดเนี่ยมันคือเขาเรียกว่ามันเป็นถ้าในสามจังหวัดเนี่ยมัสยิดคือที่รวมใจมันเป็นจุดเชื่อสูงสุดของส่วนลึกของใจแห่งความศรัทธาของพระเจ้าและมันเป็นที่ของการกราบไหว้สักการะของพระเจ้าในมุมของมุสลิมทางในในในเชิงบริบทพื้นที่เพราะงั้น
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนโยบายที่เราไปปิดมัสยิด กับนโยบายที่เราช่วยเขาเปิดมัสยิดจริงๆมาตรการไม่ต่างกันแต่การใช้นโยบายลงไปต่างกันเนี่ยครับมันทำให้การมีส่วนร่วมของชุมชนต่างกันและยกตัวอย่างเช่นถ้าเรา
ค่ะ
ระหว่าง เรามาอันนี้วัคซีนไม่ถึงมีการระบาดนู่นนี่นั่นต้องปิดมัสยิดปิดมัสยิดปิดมัสยิดปิดไปคำถามคือปิดไปจนถึงเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่อันนี้ครับเราไม่มีตัวที่จะมากำหนด
อืม ค่ะ
ว่าเราจะ เมื่อไหร่จะได้เปิดมัสยิดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับนโยบายนิดเดียวเองเรามาชวนให้คนในพื้นที่สามจังหวัดช่วยกันเปิดมัสยิดนโยบายเปิดมัสยิดช่วยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยช่วยให้มัสยิดถูกเปิดให้ได้เพื่อให้เขาจะได้ทำภารกิจตามความเชื่อสูงสุดในจิตใจของเขา
อืม อืม
โดยที่มาตรการอันที่หนึ่งงั้นชุมชนนี้มีทำอันนี้หรือยังข้อที่สองทำหรือยังข้อที่สามทำหรือ
ค่ะ
อืม
ยังถ้ายังไม่ทำรัฐ support อะไรได้อีกบ้าง
อืม
ค่ะ
รัฐจะช่วยอะไรได้อีกบ้าง
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะชวนเขามาร่วมภารกิจของการเปิดมัสยิดไม่ใช่มีมาตรการมาปิดในมัสยิดในในในความเชื่อของเขาอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จุดเนี้ยผมว่าถ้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 าเดินยุทธศาสตร์ในลักษณะนี้พลาดเนี่ยครับมันยิ่งทำให้คนต่อต้านมาก
คือมอง ค่ะ
อืม
ขึ้นครับ
อืม มองในแง่ของการเสริมแรงเชิงบวกมากกว่า
ค่ะ
อย่างเช่นการตั้งเกณฑ์ว่าถ้าทำได้ตามนี้ แล้วจะทำให้การใช้วิถีชีวิตเนี่ยกลับไปสู่ปกติได้มากที่สุด อันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่เข้าถึงใจประชาชนได้มากกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ถูกต้องแต่ต้องช่วยสนับสนุนด้วยครับสมมติว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องการเสริมแรงเชิงบวกใช่ไหมครับอาทำอันนี้
อืม
ทำหรือยังถ้าทำถ้ายังทำไม่ได้เราจะช่วยอะไรได้อีกบ้างติด
ค่ะ
อืม
ติดติดปัญหาเรื่องคนไหมติดปัญหาเรื่องอุปกรณ์ไหมติด
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องเงิน support ไหมหรือติดปัญหาส่วนไหนที่รัฐจะช่วยให้เขาได้เปิดมัสยิดแต่ถ้าเราตั้งธงว่าเราจะปิดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ครับการมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในทางกลับกันในในคำถามหนึ่งที่พูดถึงหน่วยงานรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่มีการปิดให้บริการนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันเป็นการมันเป็นการเหวี่ยงเหวี่ยงเอ่อเขาเรียกว่าใช้ใช้ใช้
แก้ปัญหาแบบหว่านแหอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช้เสื้อตัวเดียวแต่ใส่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่แบบแบบแบบ
ค่ะ
ค่ะ
หวานแหอย่างอย่างถ้าเราจะกำหนดอ่ะเด็กที่ยังไม่ฉีดวัคซีนที่ยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ที่วัคซีนยังไม่มาแล้วเขาจะไปทำธุรกรรมทางการเงินได้ไหมเ
อืม
อืม
ขาจะไปอำเภอได้ไหม
ค่ะ
รวมถึงคนที่เพิ่งติดเชื้อเนี่ยครับซึ่งต้องรอประมาณ สองถึงสาม เดือนที่จะฉีดวัคซีนถ้าเขาไม่มีใบวัคซีนเนี่ย
อืม
เขาจะเข้าไปทำบริสามารถทำบริการได้ไหม
ค่ะ
คือบางทีมันยังไม่ได้คิดถึง
ค่ะ
impact หรือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับคน ที่เขาก็ให้ความให้ความร่วมมือกับภาครัฐมาอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วแต่เรา
อืม
ค่ะ
ไปตั้งมาตรการแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เอ้าผมเพิ่งติดเชื้อมานี่แต่ว่าผมไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะมันต้องรอเดือนสองเดือนก่อนนะเนี่ยผมจะเข้าไปทำธุรกรรมกับภาครัฐได้ไหมอ่ะอัน
อืม
ค่ะ
นี้เป็นต้น แต่ว่าอย่างนี้ผมมีข้อมีข้อไอเดียอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างถ้าเราพูดถึงกิจกรรมทางสังคมหรือสถานที่อื่นๆเนี่ยมันน่าจะมีมาตรการที่ที่เอาไอ้เรื่องไม่วัคซีนเนี่ยครับไม่ฉีดวัคซีนไปทำมากกว่าเช่นลูกค้าถ้าจะเปิดตลาดมีใบวัคซีนมาอ่ะอันนี้ผมเห็นด้วย
อืมอืม
ค่ะ
อ่ารวมถึงการเลือกตั้งอบทใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบแปด
อืม ค่ะ
ใครที่ไม่มีใบวัคซีนลงเลือกตั้งไม่ได้ไอ้ลงเลือก
ค่ะ
ไปไปเลือกใช้สิทธิ์ไม่ได้
อะไรครับลงมาใช้เสียงไม่ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ใช้สิทธิ์ไม่ได้อันนี้ผมว่าทางทางเทศบาลไอ้ทางอบตเนี่ยน่าจะไปเอ่อน่าจะไปเกณฑ์คนช่วยกันมาฉีดวัคซีนมากขึ้นเพราะถ้าเกิดไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเอ่อเขาก็อาจจะไม่ได้มาร่วมลงคะแนนเสียงอันนี้
อืม
ค่ะ
เป็นต้น
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ครับควรควรจะไปกำหนดกลุ่มนี้มากกว่าว่า
ทีนี้ ค่ะ
อา
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีใบเซอร์ของวัคซีนเข้าไปไม่ได้อันนี้เป็นต้นเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตมากแต่การมัสยิดเออหน่วยงานภาครัฐที่จะเป็นธนาคารเออจะเป็นเอ่ออะไรนะครับสถานีอำเภออำเภอต่างๆสถานที่ต่างๆเนี่ยครับอันนี้บางทีมันมีความจำเป็นคนไม่จำเป็นเขาไม่เดินไปหรอกครับพวกนี้ครับ
อืมอืม ค่ะ อย่าไปกดดันกันแบบนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ และทีนี้คุณหมอมองเรื่องของการมีสบคส่วนหน้าที่จะเป็นหน่วยเฉพาะกิจบูรณาการการแก้ปัญหาเฉพาะในรายพื้นที่ยังไงคะ
ค่ะ
จะประสบความสำเร็จได้ไหมคะ
อ๋อไออันนี้มันคงต้องทำอะไรไม่ได้ครับมาแล้วมันก็ต้องหาทางช่วยกันต่อนะครับถ้าเกิดให้ให้ตัวเองมองเนี่ยตัวเองมองว่าสิ่งสำคัญเลยที่จะช่วยเนี่ยสบคส่วนหน้าเลยอันข้อที่หนึ่งเลยผมมองว่าสำคัญที่สุดเลยคือคุณต้องเก็บข้อมูลความจริงอย่าเอาข้อมูลจากการรายงานที่ที่
ค่ะ
บางส่วนนะครับเก็บข้อมูลความจริงจากหลายส่วนโดยเฉพาะให้ไปถึง ผู้อำนวยการผู้บริหารหรือคนปฏิบัติงานในระดับผู้ปฏิบัติโรงพยาบาลชุมชนต่างๆสถานีรพสตต่างๆ แอล คิว ต่างๆต้องเอาข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลเชิงลึกอันนี้ครับเพราะถ้าข้อมูลที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้ผู้บริหารกำหนดทิศทางวางแผนองค์กรได้อย่างไม่ชัดเจน
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเราก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นปัญหาแต่ในในการในข้อมูลของประเทศเนี่ยไม่มันไม่เป็นปัญหา
ค่ะ
มันไม่เป็นปัญหา
อืม
ค่ะ
เพราะงั้นผมว่าสบคมาเนี่ย สำคัญสุดเลยข้อแรกผมว่าอาจจะต้องเก็บข้อมูลเพื่อที่จะกำหนดยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วนเนี่ยจากข้อมูลจากผู้ปฏิบัติงานโดยตรงและอันที่
อืม
ค่ะ
สองเนี่ยอาจจะต้องต้องปลดล็อกในเรื่องของการดึงองค์กรภาคประชาสังคมให้เข้ามาร่วมเราจะเห็นว่าสบคส่วนหน้าส่วนใหญ่กรรมการที่มาก็ยังเป็นอยู่ในหน่วยของราชการใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะต้องดึงภาคประชาสังคมมามีส่วนร่วม เอ็น จี โอ ต่างๆสมาคมต่างๆที่ขับเคลื่อนภาคประชาสังคมในพื้นที่เนี่ยให้มามีส่วนร่วมในการในการใช้สมาชิกของพวกเขาเนี่ยครับให้มาต่อสู้กับโควิดและอัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สามเนี่ยที่จะมันเป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือ สบคเนี่ยมาเนี่ยอาจจะต้องปลดล็อกระเบียบข้าราชการระเบียบบางอย่างที่มันทำให้การทำงานล่าช้า
อืม ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยมันคือสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้ อี โอ ซี ใช้ภาวะเร่งด่วนถ้ามันเป็นสนามก็นี่มันคือสนามที่กำลังรบต่อสู้กับโควิดนะครับแต่ถ้าเรายังคงเดินด้วยระเบียบของของสถานการณ์ปกติอยู่เนี่ยครับมันทำให้กระบวนการเบิกจ่ายเงินกระบวนการจัดของลงมากระบวนการหลายๆอย่างเนี่ยมันชะงักครับเพราะงั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าสามข้อเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าสบคได้ข้อมูลที่ชัดเจนดึงภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมและเข้ามาบูรณาการด้วยการยอมที่จะปลดล็อกคลายล็อก
อืม
ระเบียบบางอย่างที่มันยังติดค้างคาอยู่โดยอำนาจของสบคส่วนหน้าเนี่ยบางทีมันอาจจะทำงานให้เร็วขึ้นเงินจะได้มาเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปถึงโรงพยาบาลได้เร็วขึ้นคนจะได้ส่งไปเร็วขึ้นอุปกรณ์ที่มาแล้วถ้ายังไม่มีก็จะซื้อตอนนั้นเลยได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอสำหรับข้อมูลนายแพทย์มูฮัมหมัดละใบจินะคะนายกสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขนะคะก็สะท้อนภาพถึงอุปสรรคในการสื่อสารการทำความเข้าใจเรื่องวัคซีนจนทำให้เกิดปัญหาความไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ภาครัฐต้องเข้าไปสนับสนุนให้มากขึ้นเรื่องของการสร้างความเข้าใจ
อืม ค่ะ
ส่วนสบคส่วนหน้านะคะก็คงจะคงจะต้องเป็นกลไกพิเศษที่ทำหน้าที่พิเศษจริงๆนะคะไปปลดล็อกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลที่จะต้องสะท้อนมาจากคนทำงานจริงๆระดับย่อยๆนะคะเรื่องของภาคประชาสังคมควรจะได้เข้ามามีบทบาทส่วนร่วมและข้อราชการต่างๆค่ะกฎระเบียบต่างๆควรจะถูกปลดล็อกเพื่อให้งานขับเคลื่อนไปได้เร็วทันกับสถานการณ์นะคะ
ค่ะ การตั้งสบคส่วนหน้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีเสียงพูดถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีมุมมองสะท้อนในหลายแง่หลายมุมนะคะ นายกรัฐมนตรีเองก็ต้องกล่าวย้ำกันอยู่บ่อยๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสบคส่วนหน้าเข้ามา โดยที่เป็นการแต่งตั้งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นั่งเป็นผู้อำนวยการสบคส่วนหน้ายืนยันบอกว่าไม่ได้เป็นการรวบอำนาจตั้งมาเพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์โควิดนะคะ ขณะเดียวกันก็มีการย้ำกับทางผบ.เหล่าทัพผ่านที่ประชุมสภากลาโหมด้วยค่ะ ขอให้เหล่าทัพเนี่ยแหละค่ะ เตรียมพร้อมในการสนับสนุนเรื่องของการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ รวมทั้งการเฝ้าระวังการลาดตระเวนสกัดกั้นแรงงานลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยค่ะ